누가 you are 날 어떡해 나약한 날 견딜 수 없어 서로 눈을 가린 채 사랑의 숨통을 끊어야겠어. Let's kill this love.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับป๊อปนะคะที่ช่อง
สวัสดีครับ
Pop the YouTube นะคะ วันนี้เป็น อี พี พิเศษเลยนะคะ ที่ป๊อปเนี่ยจะมาหาพี่ชายนะคะ ก็จะมาถามนะคะ ทุกๆเรื่องที่เราอยากจะรู้กันนะคะ อ่าแนะนำตัวเลยค่ะ ชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับ ผมเอสร่มเกล้านะครับ วันนี้ ก็ มาถึงบ้านก็จะมาสอบประวัติผมครับ มาสอบประวัติ อ่ะ
อ่ะ
ถามมาได้เลยครับ
ตอนนี้พี่อายุเท่าไหร่คะ
ตอนนี้อายุก็ ไม่บอกอายุได้ไหม เพราะว่า
อ่าหลัก
เลขสาม
อ่าโอเค
เลขสี่แล้วกัน
อ่าโอเคค่ะมีแฟนหรือยังคะ
ตอนนี้มีแล้วครับ มีเมียดีกว่าเดี๋ยวบอกว่าแบบอ่า
โอเค มีแล้วเนาะ
เออ
อืมอ่าทรง A ในทัศนคติของพี่นี่เป็นยังไงคะ
ทรง A อ่ะทรง A ต้องมีปลาหวานหรือเปล่า ทรง A มีต้องมีปลาหวานเนาะ
อ่า อ่า
นะ
ทรง A ในทัศทัศนคติของเราเนี่ยจะเป็นประมาณว่าสมมติว่าคุณขับรถไปเนี่ย
เออ
ก็จะมีด่าน
เออ
ถ้าตำรวจโบกอะไรอันนั้นหนูคิดว่านะทรงเอ
อ๋อ
อืม
ทรง A เหรอคล้ายๆเป็นทรง A ได้นะ
อืมเพราะว่าส่วนมากทรง A ก็จะแต่งตัวแบบเนี้ยบหน่อยเนาะ
อืม
ค่ะ
ออปชั่นครบอะไรอย่างเงี้ยอืมอ่ะ
ค่ะ อ่าแล้วก็พี่เอสเนี่ย
ครับ
สักลายอันแรกที่ไหนคะ
อ๋อสักลายที่แรกก็
รูปไหน
ตรงนี้ครับเป็นมังกรนะครับเนี่ย
อ๋อ
มังกรโทษทีนะครับเห็น
เมื่อประมาณกี่ปีคะ
อู้อันนี้สักตั้งแต่สิบหกแล้วครับเนี่ยมังกรตัวนี้นะฮะสักสิบหกละลายแรกเลย
Oh no!
ลายแรกสิบหก
อืม แล้วก็สักตรงไหนคะที่เจ็บที่สุด
สักด้วยที่เจ็บที่สุดต้องรักแร้รักแร้รักแร้เจ็บมากเลยตรงนี้
อืม จี๊ดเลยใช่ไหมคะ
โอ้โหครบรถครับตรงนี้
สักมานานหรือยังคะประมาณกี่ปีแล้วคะ
รักแร้เนี่ยครับ
ไม่ค่ะอ่า
ทั้งตัวเหรอครับ
ทั้งตัวเลย
ก็
แรกๆเลย
สักเรื่อยๆครับตั้งแต่สิบหกอายุสิบหกสิบเจ็ดไปเลยก็ชอบลายรอยสักมาตลอดเลย
อืมแล้วก็
ก็สักสะสมมาเรื่อย
พี่คิดยังไงคะกับคนที่มองคนสักลายเนี่ยในสังคมเนี่ยที่เขามองมาเนี่ยว่าเป็นแบบขี้ยาขี้คุกนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยคิดยังไงกับ
อ๋อ คิดยังไงคนพวกนี้เหรอ
ใช่ค่ะกับสังคมแบบนี้
คิด อืมคิดว่าเขายังก้าวผ่านตัวเองไม่ได้นะคนพวกเนี้ยบางครั้งอ่ะคนเรามันมันวัดค่าอะไรกันไม่ได้หรอกแม้จะใส่สูทผูกไทก็วัดค่ากันไม่ได้นะ
อืม เนาะ
อ่าใช่ขนาดใส่สูทผูกไททุกวันนี้ครับที่มันพังๆทุกวันนี้เพราะใส่สูทผูกไทผมว่านะคนสักลายไม่น่าจะเกี่ยวแล้วก็
อืม
ต้องคนที่ก้าวผ่านมาเท่านั้นครับที่จะเข้าใจเข้าใจโลกผมว่านะ
อ่า
ถ้าไม่ก้าวผ่านก็ไม่เป็นไรก็ให้เขาเรียนรู้เขาเอง
อืมแล้วคนคนที่สักเนี่ยเราดูตรงไหนคะเก๋าหรือไม่เก๋า
อ๋อ
ต้องคือแบบต้องสักรูปอะไรอ่ะถึงจะแบบ
เก๋าไม่เก๋า อืม
ดูว่าแบบดูเก๋าอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ สักลายเนี่ย เก๋าไม่เก๋าไม่ได้อยู่ที่ลายนะจริงๆแล้วอ่ะ
ใช่ไหมคะ
ไม่มีลายเป็นมือปืนเยอะแยะ
ใช่ไหม
เสือสมัยก่อนก็ไม่มีลายเยอะนะครับสักน้ำมันมั่งสักอะไรเงี้ยก็เป็นก็
อืม
ก็โหดก็เป็นเสือได้นักเลงอะไรเงี้ยครับ อิสลาม หรือศาสนาหรือทุกศาสนาอิสลามเขาสักลายไม่ได้อยู่แล้วเขาก็ เป็นผู้มีบารมีเยอะก็มีเยอะแยะครับ
อ่าอ่าอ่า อืม
ไม่เกี่ยวกับลายสักมันอยู่ที่คน
อ๋อ
ครับ
โอเคค่ะแล้วก็สเปคของผู้หญิงที่ชอบนี้เป็นแบบไหนคะ
ผมไม่ค่อยมีสเปคเขาเท่าไหร่นะ
ใช่ไหม
ใช่ขอแค่ไม่มีหางอ่ะ
ขาวได้ไหม ขาวได้ไหม
<laughs> ขาวก็ได้
อ่า
ค้ำก็ดี
อืม
ฟรีก็ได้หมด <laughs>
โอ้ คิดว่าเราเป็นคนเจ้าชู้ไหมคะ
ผมเจ้าชู้ไหม ตามวัยครับตอนสมัย ตอนเด็กๆก็ ก็มีบ้างแต่พอเราอายุขนาดนี้เรามีลูกมีอะไรเราก็
อ๋อ
เราก็อยากจะมีแค่ใครสักคนที่คอยดูแลเราก็พอแล้ว
อืมเห็นไหมคะถ้าเราถึงจุดอิ่มตัวเนี่ย
ใช่
ก็จะเป็นเหมือนพี่เอสนะคะก็คือเหมือนมันจุดอิ่มตัวแล้วอะใช่
ใช่ มีใครสักคน
ถ้าคนที่จะมาเป็นแฟนพี่เนี่ยจำเป็นไหมที่ต้องสักลาย
ไม่ครับไม่จำเป็นหรอก
อืม ฟังไว้นะคะที่ทรงซอนะคะที่คิดว่า ผู้ชายที่เขาสักลายเนี่ยจะชอบผู้หญิงที่สักลายไม่จริงนะคะ อันนี้ฟังจากปากพี่ได้เลย
ใช่ ขาวเนียนก็ เฟี้ยวเลยอ่ะเรา
รอยสักที่ชอบ อ่าคือตัวไหนคะรูปไหน
รอยสักที่ชอบของตัวเองเหรอครับ
ใช่ค่ะ
น่าจะเป็นม้านะครับม้าม้าคู่ เขาบอกว่าม้าคู่ดูสง่านะครับม้าคู่
อืม
เพื่อนเพื่อนสักให้ตอนนี้เพื่อนก็ อยู่ที่ติดอยู่บางบอนตอนนี้ยังไม่ได้กลับบ้านเลย
อืม แล้วฉายาของของพี่เนี่ย ได้มายังไงคะแล้วก็ มีที่มาจากที่ไหน
ฉายา มาจากจากเริ่มต้นจาก มินบุรีฮะลงไปอยู่ที่พิเศษมินตอนนั้นก็
อ๋อ
ก็ไม่รู้นะว่ามันคือข้างในเนี่ยมันมีเอสเนี่ยมันมีหลายคนมากในคนสี่ห้าพันคน ชื่อมันซ้ำกันเยอะไง
อ่าอ่า
เขาก็เลยเรียกเอสร่มเกล้าเอสบุญสวนเอสร่มเกล้าเอสร่มเกล้าก็เอสร่มเกล้ายาวมาเลย
อ่า ก็เลยเอสลบเข้ามายาวเลยเนาะโอเคค่ะแล้วก็
ใช่ครับ
ทรง A ส่วนใหญ่นะคะอันนี้สำคัญนะคะ จะชอบเปลี่ยนกล้วยนะคะ
อืม
อ่า อันนี้คือเปลี่ยนไหมคะ
ทรงทรงเอเหรอ พี่พี่พี่ไม่ได้เป็นเอพี่ก็พูดตอบลำบากนะ
ใช่ไหม
ใช่พี่เป็นเอเลี่ยนมากกว่า <laughs> พี่ไม่ได้เป็นเอเลี่ยนไง ถ้าถ้าถ้าเอเย่นน่ะในในความคิดพี่ต้องพกปลาหวานอย่างเดียว
ใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่
ตัวเลขที่ชอบ เอ่ออะไรคะสี่เก้าห้าสองห้าสี่
ตัวเลข หนึ่งหนึ่งครับตัวเลขที่ชอบหนึ่งหนึ่ง
หนูให้พี่เลย สี่เก้าห้าสองห้าสี่
ฮะ อ๋อสี่เก้าห้าสองห้าสี่
อ่า
สี่เก้าห้าสองห้าสี่ผมต้องห้าสี่อยู่แล้วว่าผมใหญ่ใหญ่ใหญ่อยู่ไง
อ่าห้าสี่ใช่ไหมคะอ๋อ
สี่เก้าผมใส่ไม่ได้ครับเล็กไป
โอเค โอเคค่ะวันนี้นะคะก็จะมีคำถามห้าวินะคะต้องตอบเร็วนะคะพี่
ครับ อ่ะ
คำถามแรกดำหรือขาวคะ
ดำครับ
อืมอ้วนหรือผอม
อ้วนครับ
ซ้ายหรือขวาคะ
สองข้างเลยครับ
<laughs> สดหรือถุงคะ
สดครับ
อืมอ่อนหวานหรือซาดิสคะ
อ่อนหวานครับ
โอเค แล้วก็ สำหรับคำถามห้าวินะคะก็หมดแล้ว แล้วก็ต่อไปนะคะหนูก็ จะให้พี่เอสนะคะฝากถึง ทางบ้านนะคะ
ครับ
ที่คนกำลังดูอยู่เนี่ย กับเขามองคนที่สักลายนะคะ ฝากถึงหน่อย
สำหรับมุมมองผมคนที่สักลายนะครับเขาบอกว่าคนที่คนที่ออกจากคุกมานะครับคุกแค่คำว่าคุกนะครับใช่ คนไม่ออกจากข้างในออกจากคุกมาเนี่ย สังคมให้โอกาส มันก็มีทั้งให้โอกาสและไม่ให้โอกาส มันก็มีบ้าง ทำไมเราทำไมเรามีคอนเทนต์คุกแล้วก็เรามีเราไม่เราต้องตอกย้ำตัวเองหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ ถ้าเราไม่ผลักดันตัวเองในในในช่องทางของเราก็ไม่มีใครมาผลักดันเรา
อ่า
ให้ให้มัน ให้มันแบบว่ามีที่ยืนได้หรอกครับ เพราะฉะนั้นผมถึง เพื่อน หรือพี่น้องที่ติดคุกหรือคนข้างในอะไรเงี้ยถ้าลำบากถ้าอะไรอ่ะ พร้อมยินดีที่จะช่วยเหลือกันเพราะว่าถ้าเราไม่ผลักดันกันก็ไม่มีใครผลักดันพวกเรานะครับ น้อยมากคนที่ผลักดันพวกเราก็มีแต่น้อย
อืม
นะครับ ฝากช่องเอสร่มเกล้าด้วยนะครับ วันนี้เพลงเพิ่งออกไปนะครับปล่อยไปก็ฝาก กดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ
อ่า ขอคำคมหน่อยค่ะหนึ่งบทความ
ขอคำคม คำคมของผมนะครับ ก็จะออกแนว ดิบๆหน่อย ใจร้อนนอนที่แคบถ้าใจแคบนอนคนเดียวนะครับ
โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะป๊อปก็ ขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะอยากจะให้ป๊อปเนี่ยมาทำคลิปหรือว่าสอบถามอะไรกับพี่เอสนะคะก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
나 어떡해 나약한 날 견딜 수 없 어. 서로 눈을 가린 채 사랑의 숨통을 끊어야겠어. Let's kill this love.